คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมต้องนั่งรถอีหอบเข้าป่าไปกับชาวบ้านในตำบลน้ำหมันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ โดยวันนี้นะครับเราจะเข้าป่าไปเก็บดอกแคป่ากัน ซึ่งเป็นดอกแคป่าที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาจะเอากลับมาทำอาหารเฉพาะถิ่นให้ผมได้ลองชิมเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ วันนี้ผมกับชาวบ้านปางหมิ่นใต้ตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ต้องนั่งรถอีแต๊กเข้าป่าไปหาเก็บดอกแคป่ากันครับ โดยจุดหมายที่ชาวบ้านจะพาผมไป คือบริเวณลำห้วยแม่ลี ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านฝั่งขวาครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานครับ พี่แมว พี่นาง และพี่นัน ก็ได้พาผมไปถึงใต้ต้นดอกแคป่า ซึ่งลักษณะดอกของไม้ชนิดนี้จะคล้ายกับดอกลำโพง แต่มีขนาดสั้นและกลีบดอกใหญ่กว่าครับ ซึ่งคนที่นี่ส่วนใหญ่จะเลือกเก็บแต่ดอกที่มีสีเขียวอยู่ด้านในดอก ส่วนดอกแคป่าที่มีสีแดงแบบนี้ ชาวบ้านเขาบอกว่ามันจะขมมากเป็นพิเศษ และช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ดอกแคป่าจะหล่นลงมาให้เก็บกันได้ง่ายๆ ใต้ต้นแบบนี้ครับ และจะมีกินกันในช่วงนี้คือช่วงหน้าหนาวเท่านั้นอีกด้วยครับ
ก็ต้องเรียกดูก่อนว่า ดอกมันแบบมันมีขน กินไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้กินได้
แสดงมันมีสองแบบใช่ไหมพี่สองแบบ
จ้ะ สองแบบ
คือดอกที่กินได้
ดอกที่กินได้มันจะ ใบอย่างเงี้ยดอกอย่างเงี้ย
อ่าหมายถึงว่ามันไม่มีขน
จ้ะ
อ่า
แล้วมันจะเป็นสีแบบสีอย่างนี้มันจะขมหน่อย
อ๋อถ้าสีแดงถ้าสีออกแดงๆอยู่ข้างในนั่นคือจะขมหน่อย
ค่ะ
แล้วถ้าแบบไม่ขมเลยนี่คือจะต้อง
เป็นสีขาว
สีขาวๆแบบอ๋อแบบดอกนี้
อย่างนี้ค่ะ
คือมันคนละสายพันธุ์ใช่ไหมพี่
พันธุ์เดียวกันแต่ต้นเดียวกันเหมือนกันคนละ
ต้น ก็เหมือนกันเลยหมดเพียงแต่ว่า
สีมันจะแปลก
แต่ดอก อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
แบบไอ้ขนนี่กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้
อืมแล้วเราดูไงเรา
แต่ที่เป็นขนเราไม่มีให้ดูเนาะ
อืมอืมไม่เป็นไร แต่ว่าตัวที่ขนเนี่ยคือเราจะกินไม่ได้เลย
กินไม่ได้
ถ้ากินแล้วมันจะคันหรือมันยังไงพี่
มันไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกิน
อ๋อเราจะกินแต่แบบแต่อย่างนี้อย่างเดียวแล้วจุดที่มันจะอยู่อ่ะพี่แคร์มันจะส่วนใหญ่จะมันจะชอบไปอยู่ที่ไหนอะไรที่เราไปหากันชาวบ้าน
จ้ะ ทั่วไปค่ะ อยู่ทั่วไปได้
มีกินทั้งปีไหมพี่แคป่าเนี่ย
มันมีเฉพาะ ช่วงนี้ค่ะ
ช่วงหนาวใช่ไหมอ๋อแสดงว่าแล้งฝนนี่ไม่ออก
ค่ะ ไม่ออกมันออกช่วงนี้
ไม่เห็น ส่วนเมนูของผมในวันนี้เป็นเมนูพื้นบ้านที่ช่วงนี้ชาวบ้านเขาจะนิยมทำกินกันครับ ก็คือเมนูไส้อั่วดอกแคป่า ให้เริ่มจากล้างดอกแคให้สะอาด แล้วเด็ดก้านเกสรออก จากนั้นสับหมูตำเครื่องพริกแกงครับ จะมีข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ผิวมะกรูด และเกลืออีกเล็กน้อยตำให้ละเอียดครับ จากนั้นเอาเครื่องพริกแกงกับหมูที่สับไว้เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยเกลือและน้ำปลาเป็นหลัก ก่อนจะตักหมูผสมกับเครื่องพริกแกง ใส่ลงไปในดอกแคป่าแบบนี้ครับ จากนั้นให้เอาไปใส่ในหม้อนึ่ง แล้วก็นึ่งประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยครับ
เราก็เตรียมพวกน้ำพริก มีข่าตะไคร้หอมกระเทียมพริกแห้ง เกลือ แล้วก็มาโขลกให้ละเอียด ผิวมะขูดใส่ โขลกให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ เตรียมหมู
เตรียม
สับหมูให้ ละเอียด แล้วก็เอาน้ำพริกที่เราโขลกละเอียด มาผสมกับหมู คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดูรสว่า จะเอารสหวานไหมเค็มไหมอะไรไหมนิดหน่อย แล้วก็แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราชอบ
ก็แล้วแต่ตามใจชอบ พอคลุกกันละ
เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมล้างพวกดอกแคที่เราเก็บมาจากในป่า
อ่า
ล้างเสร็จเราก็มาเอาเกสรออก
เออทำไมต้องในเกสรออกพี่มันกินไม่ได้
ไม่เกสรเห็นเขาว่ามันจะมีอะไรก็ไม่รู้นะเห็นคนแก่เขาพูดว่ามัน
กินแล้วไม่ดีว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่เขาก็เลยต้องเอาแบบนี้
พอเราดึงเกสรออกแล้ว
ใช่ดึงเกสรออกเสร็จแล้วก็มาเอา หมูที่เราเตรียมแล้วเนี่ย
กับพริกที่
กับพริกที่ผสมแล้วเนาะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ใน
ผสมกันแล้ว
ไอ้ดอกแค
ตัดใส่ในดอก
ใช่ในดอกแคแล้วเราก็ไปนึ่ง นึ่งอยู่ประมาณ30 นาทีหรือว่าอะไรนี่แหละ
ให้ตัวหมูสุก
ให้ตัวหมูสุกให้ดอกแคสุกก็เสร็จแล้วก็กิน
ก็เสร็จแล้ว เมนูนี้เป็นเมนูเฉพาะถิ่นที่บ้านเรากินกัน
ก็
อยู่ประจำใช่ไหมพี่
ที่อื่นเราไม่รู้นะแต่ว่าในบ้านเราเราก็ทำกินกันอยู่
เป็นเพราะว่าแคป่ามันเยอะมั้งเราแวกแถวบ้านเรา
เยอะเยอะบ้านเราก็มีเยอะ มาทำเมนูหลายอย่างได้ดอกแคกินกับน้ำพริกก็ได้มา นึ่งทำพวกยำอะไรก็ได้
อ๋อยำกินก็ได้ใช่ไหมพี่กินกับน้ำพริกก็ได้
ใช่ กินกับน้ำพริกก็ได้ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่จ้ะ
คุณผู้ชมครับ ไส้อั่วดอกแคนะฮะ เมนูนี้ของผม คือดูหน้าตาเขาแล้วออกแปลกๆถ้าพูดถึงคำว่าไส้อั่วแล้วผมก็จะนึกเป็นเหมือนแบบ ที่ว่าเขาห่อใส่ไส้หมูไหมยาวๆงั้นแต่พอทำออกมาแล้วเนี่ยเมนูนี้ของชาวบ้านเขาจะเป็นใส่กระดอกแค แล้วเอา หมูยัดเข้าไปคล้ายๆกับ feel ทำคล้ายๆกับพวกปลาหมึกยัดไส้ แต่รสชาติของตัว ไส้อั่วดอกแคเองเนี่ยหมูที่ยัดข้างในเนี่ยก็จะ
รสชาติมันเหมือน
รสจัดๆเค็มเผ็ดเป็นหลัก แต่มันจะมีรสขมของตัวดอกแคอยู่นิดๆแต่ชาวบ้านเขาบอกว่า ถ้าเราไม่ต้องการจะกินขมมากนี่ครับคือตรงจุดนี้ฮะจะเป็นโคนดอกมันว่าเราก็จะเด็ดมันทิ้งหรือไม่ต้องกินมันจะกินเฉพาะแค่ตัวหมูที่ว่าห่อโดนเฉพาะตัวกลีบใบ
เราจะออกอย่างนี้ก็ได้
ซึ่งเมนูนี้ถ้าอยากจะลองต้องมาบ้านนี้ครับบ้านปางหมิ่นใต้นะพี่นะ
จ้ะ ปังหมิ่นใต้หมู่หนึ่ง
อำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ